ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณมีปัญหาอะไรกับคุณยอดแต่การทำแบบนี้มันไม่มืออาชีพเลยนะคุณ แล้วคุณรู้ไหม ว่าชุดนี้ค่าเสียหายมันเท่าไหร่
ฉันไม่รู้นะคะว่าคุณยอดพูดอะไรกับคุณบ้างแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
แล้วที่คุณจูบกับคุณลานาล่ะจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
งั้นผมคงต้องบอกคุณว่าการฝึกงานของคุณไม่ผ่าน จริงๆคุณทำงานดีมากแต่เรื่องเฉาส่วนตัวของคุณ ห้างเรารับไม่ไหวจริงๆ
ฉันไม่รู้นะคะว่าคุณยอดพูดอะไรกับคุณบ้างแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย แล้วมันก็น่าผิดหวังนะคะที่คุณไม่ให้โอกาสฉันพูดอะไรเลยเพราะคุณคงเห็นว่าเซเลบระดับนั้นเนี่ยสำคัญกว่าคนธรรมดาแบบฉัน ขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสฉันเข้าทำงาน แล้วก็เสียใจด้วยนะคะ ที่คุณไม่รับพนักงานดีๆแบบฉัน
สวยครับ
คุณยอด เรามีเรื่องต้องคุยกัน ไม่คิดเลยนะคะว่านางเอกซุปตาแบบคุณเนี่ยจะใช้พี่ต่ำๆแบบนี้
ก็ถูกไล่ออกแล้วเหรอ คุณพันกิจเนี่ยทำงานรวดเร็วทันใจดีจัง เดี๋ยวฉันจะต้องโทรไปชมซะหน่อย
คิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญแล้วจะทำอะไรโดยที่ไม่สนผิดสนถูกก็ได้งั้นเหรอ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ ที่เธอยังวางแผนจะเอาสามีของคนอื่นโดยไม่สนถูกสนผิดเหมือนกัน
ฉันไม่เคยทำแบบนั้น
เห็นขนาดนั้นยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ เธอเนี่ยมัน เนี่ยหน้าด้านเบอร์ไหนเนี่ยฮะ ฉันจะได้รับมือถูก
ฉันไม่เคยคิดจะกลับไปหาสามีของคุณ เรื่องวันนั้นมีคนวางแผนแกล้งเราสองคน
ไปสตอคนอื่นเถอะ เพราะฉันไม่เชื่อ
แต่ว่าฉันมีหลักฐาน
เฮ้ยยอด มีอะไรบุบสลายไหมเดี๋ยว ให้พี่ดูก่อนสิ ฮะ ยอดไม่โง่ให้มันทำอะไรหรอก ขอโทษด้วยนะคะทุกคน เริ่มต่อดีกว่า ถ่ายเนาะโจ้ไปถ่าย
นั่นแหละค่ะ
มีอะไรคะ
คุณยอดคะ
จะเข้ามาทำไมอ่ะ ไม่เห็นหรอว่าฉันทำงานอยู่
เห็นค่ะ แต่ฉันจะไม่ไปจนกว่าคุณจะฟังที่ฉันพูดให้จบ
แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยด้วย ออกไปได้แล้ว
ไม่ ฉันจะไม่ไปจนกว่าคุณจะฟังฉัน
ออกไปตัวแสบไปยุ่งอะไรเนี่ยคุณจะทำงานนี่ จะทำอะไร
ฉันไม่แทงคนที่เสียมือหรอก
ตัดไม่ได้นะคะคุณยอดค่ะชุดโอกุตู300,000ตัดไม่ได้นะคะคุณยอดค่ะ ได้ยังไงนะคะคุณยอด300,000นะคะชุดนี้300,000
ปล่อย ฉันไม่ปล่อยจนกว่าคุณจะยอมคุยกับฉัน
300,000ค่ะคุณยอด300,000นะคะตัดไม่ได้ค่ะคุณยอด
ฉันยอมคุยกับเธอก็ได้ ปล่อย ฉันจะให้เธอพูดแค่3 คำนะถ้ามากกว่านั้นนะฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ดูนี่ค่ะ
อุ๊ย3 คำพอดีเป๊ะเลย
แล้วไง
คราวนี้คุณคงรู้แล้วนะคะว่าใครที่เป็นคนทำให้เกิดเรื่อง
ถึงพี่เรืองจะเป็นคนวางแผนแต่คนที่จูบกับนาก็คือเธออยู่ดี
ฉันไม่ได้จูบกับลานนา
อุ๊ย จะบอกว่าเป็นมุมกล้องอย่างนี้เหรอลูกสีข้างถลอกหมดแล้ว
เรื่องจริงนะคะ ลานนาเป็นคนเริ่มแต่ว่าฉันไม่ได้สนอง
เธอก็ไปหาคลิปมาพิสูจน์สิว่าเธอไม่ได้จูบกับนา ถ้าเธอหามาได้นะฉันจะยอมขอโทษเธอแล้วฉันจะให้คุณพันกิจรับเธอเข้าทำงานด้วย
ถึงยอดถ้าหาคลิปไม่ได้นี่ก็ fake news แล้วค่ะ
แล้วรู้เอาไว้ด้วยนะที่เธอถูกไล่ออกจากงานมันไม่ใช่เพราะว่าฉันโกหกหรือเป็นเพราะพี่เรือง แต่เป็นเพราะความมั่วไม่เลือกของเธอต่างหาก ถ้าไม่มีอะไรจะแก้ตัวเนี่ย ก็จบนะ
ถ้าอยากได้งานใหม่เนี่ยพี่แนะนำให้ได้นะนิสัยเฟสเวสอย่างหนูเนี่ยโอ้โห เด็กนั่ง drink เอยเด็กอาบอบนวดเอย คนเขาต้องการคนเยอะอยู่นะ นะ
BUGABOO อินเตอร์